สบายดีวันนี้ข้าพเจ้าจะพาพวกเจ้าไปเดินล่นภูเขาภูเขาโคนะ้งสปริงเนาะโค้งสปริงคือว่าหนาวเราเราดูห่อนแ้เราดูหนาวเขาเรียกว่าโค้งสปริงจากบ้านเขาเจ้าไปประมาณสมองกว่านั่งรถไฟไป เดี๋ยวจะพาไปเบิงเนาะว่างามจะงามขนาดไหนโอเคเจอกัน ตอนนี้กำลังกันเดินไปทางรถไฟไปรอนรถไฟ <c oughs> นั่งรถไฟจากนี้ไปภูเขาประมาณสองต่อ อันนี้คือทางรถไฟคนมารอรถไฟอยู่ เปดรถไฟไปทางไทยไปทางไต่เนาะคือสายสายอ e. ีอันทางเทิงนี่คือว่าสายซีไปทางไต้เอกัน อันนี้คือทางรอถอไฟอยู่นิวย,วยอร์กซิตี้เดอร์ฮเดอร์พวกนั้นคือทำถัดงานกัลังซ่อมแปลงทางรอถอไฟอยู่มีรถไฟมาข้างล่างอยู่แล้วต้องเว่งต้องเว่ง อันนี้คือรถไฟไต้เดินค้นทางเดินไปหาแต่แต่ละแต่ละ,ละสถานีแต่ละ,ะทางรถไฟจะไปสาขาใดทางใต้ทางเหนือเนาะอันนี้คือค้นทางเขาเดินอยู่ในไตดินอยู่แถวไทม์สแควร์อยู่นิวยอร์กซิตี้ เดินทางระหว่างสถานีระหว่างรถไฟแต่ละแต่ละขั้นหันไก่ได้พอมเมนต์มาอมเมนไก่ได้เดินขึ้นเดินลง คนเดินอยู่นี่เขาก็เขาเดินไปทํางานไปเหตุการณ์หรือกลับบานกันตอนนี้คือตอนเสารเนาะ ตอนนี้คือเป็นมเป็นเป็นมองรดไฟมามาจอดแต่ละที่แต,แต่ละที่ละแห่งคือเป็นสถาน,ถานที่รถไฟใหญ่ที่สุดอยู่ในเนืยรซิตี้ คือเป็นสถานที่รถไฟอ่าชื่อว่า Grand Central คือเป็นรถไฟจะออกตากออกออกออกไปต่างต่างเมืองเนาะออกไปต่างต่างจังหวัดต่างแขวงเนาะนี่เป็นเป็นสถานีเป็นสถานที่รถไฟที่เก่าที่สุดอยู่ในนิวยอร์กซิต a s e เขาซื้อเสียงดังมากซื้อเสียงดังหลายอยู่สถานีซื้อว่าแกรนด์เซนรัลอันนี้บอนเขาซื้อซื้อปี สืบบัตรรดไฟเนาะอันพกนี่พกจะไปขี่จักรยานเิ่นอยู่ภูเขาหรือไปเิ่นอยู่จากนอกนอกเมืองนอกเมืองนูยอร์กเซตี้ มองนี่หันเป็นมองเอกสารเจ้ามีคำถามยังถามเขาใตเช้าเร็วไว้เช้าเร็ว ถ้าว่าเจ้าซื้อโตแล้วซื้อบัรแล้วเจ้าต้องหัวเจ้าจะไปบอนไหนอันนี้คือแทร็กซส้เก่า 9, แทร็กสแปงก็ต้องหัวจะเจาไปไปมองไหนเนาะเพราะมันมีลายแทร็กลายบนทางลายมองจะไป นี่คือตำรวจเขาศักษากความปลอดภัยตนเราอยู่ในรถไฟจะเดินทางไปภูเขาไปเดินลินจากนี้ไปประมาณสิบโมงคึโอเคจะนอนหลับรีแลาซ์นอนสู้กัน We are here <Yeah. S 2> มาถึงแล้ว กกพมาฮอนแล้วพวกเขาต้องเดินไปย่างไปไกลเด้อไปเปิงไปถึงกันอาเมาน์เทนไปถึงภูเขาคนบาคาัก yes. Yes. ไคลไล People, but yeah. Yeah, yeah, but it's not a lot of people today yeah. because it's late, maybe. Yeah, yeah. Mm -hmm. So nice weather, right? Oh, yeah. Your trash? Throw it? Yeah, I yeah. <laughs> oh, yeah, last time we came here, like, people did... <laughs> What are they doing? <laughs> นี่คือเป็นเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่แถวภูเขาจะมีร้านคอฟฟี่มีรานอาหารเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่ใหญ่ปันใดแต่เงียบคน mm hmm. คนมากินข้าวคนมากินกาแฟมามาเดินเล่นมานั่ง มาปั่นจักรยานเล่นจากนิวยอร์กมาเมืองมาบานเนียนประมาณสมงขึงนั่งรถไฟมา So I t h i n k we go this that that way. h a t you been there? Well I've been here once. This way? Yeah. On the fair street? You believe it cross over here then? Charlie. เดี๋ยวคุมได w ไรวะดูนใ่อดีวัดที่หนเดินคือภูเขาจะไปไปเดินเล่นเมื่อนี้คืออากาศปีบรอนกหนาวคือภูเขาเดี๋ยวไปเดินเล่นประมาณสชั่วโมงโอเคใช่ไหม ไปกดทอยู U ่พี่ในภูเขาเเขาจะมีเป็นแต่ละสีจะมีตอนนี้เขามีสามสีสีขาวสีแดงกับสีฟ้าถ้าว่าเราจะไปเราจะไปตัวนี้ครับตัวตามสีขาวนี่เพราะว่าสีขาวเป็นเป็นธรรมดาตัวสั้นตัวยาวตัวกลางตัวขาวนี่คือตัวกลางประมาณเดินประมาณสองชั่วโมงสวยสกรีซเอาต์ Make sure I did the right. Could be. ตอนนี้พ่อคอยกำลังจะลงลงภูเขาตะกี้เดินขึ้นตอนนี้เดินลงเนาะอากาศดีหลบ่ห้อน It's something over there. Oh, people. Yeah. They're a different track. You know, they're just doing their own thing. Yeah. That's how they get lost. <laughs> <laughs> when you laughing, the, the thing is right there. It shows you clearly. Yeah. I don't think they're getting lost. Just Ooh. Yeah, could we go up there? No, like right there. Oh, oh, okay, okay. Oh, yeah, this is very nice. บอกพวกเจ้านี่คือว่าภูเขาอยู่บนภูเขาเนาะอันนี้บอแมนน้ำของเต่อันนี้คือ,อ,น,น,อ,อนน,อนำ Namme Hudson River Namme Hudson. It. Yeah, it's, it's <laughs> very nice. งามหลายผู้เขาเห็นเห่อบ่อ นี่คือว่าวิวภูเขาแอนน้ำน้ำฮัตสันเรเวอร์กไม่นำของเนะ้อ ในพวกเราลงมาจากภูเขาแล้วแต่เดินกลับเดินกลับไปหารถไฟต่อ <c oughs> <c oughs> What's you. ก้าาเจ้ากบมาถึงบ้านแล้วเด้อไปเดินอยู่ในภูเขาวันนี้คือว่าหมวนหลายต่อากาศอากาศดีแล้วก็ตอนนี้คือเหนื่อยมากาคือว่ารู้สึกเหนื่อยหลายอ่ะกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อน This กลับถึงบ้านแล้วสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนอยู่างประเทศลาวข้าพเจ้าสื่อจอนแก้วดงเดชและข้าพเจ้าก็มาอยู่เมกกาประมาณ30กว่าปีแล้วข้าพเจ้ามาจากเมืองเพียงแขวงเสียบุรีเนาะและตั้งแต่เมื่อนในวันตั้งแต่เมื่อนในวันนี้ต่อไปข้าพเจ้าจะเหตุเป็นวิดีโอ จะจะบอกภาษาลาวแต่ก่อนอื่นข,ข้าพเจ้าขออาภายยัยและขอขอโทษหลายเด้อเพราะ,ะภาษาลาวข้าพเจ้าก็เก่งบันไดเพราะว่ายูเมกาข้าพเจ้าก็บอกว่ามีหมู่คนลาวหลายมีแต่หมูคนไทยส่วนหลายแล้วคนฝรั่งเนาะและถ้ามีมีโอกาสในเวลาข้าพเจ้าขอให้พวกเจ้ากดไลค์กดแชร์เบิงวิด,โด,ด,ดีโอดเด้อแล้วก็กด s u b s c r i b e ให้แด่เพราะาเป็นน้องใหม่เพิ่งเริ่มต้น โอเคนะขอขอจะละลายเด้อ